บริษัทสตรองผลลัพธ์คอร์ปจำกัดจัดงานเปิดตัว One Stop Service เรื่องกระดูกและข้อโดยทีมแพทย์ออโธปีดิกไคโรแพรคติกแพทย์ เวชศาสตร์ชะลอวัย และกายภาพบำบัด Evergrow Wellness Clinic สำหรับผู้ใหญ่ และสถาบันเพิ่มความสูง Doctor Tallsters สำหรับน้องๆวัย แปดถึงสิบห้า ปี โดยสาขาใหม่นั้นได้เปิดที่ศูนย์การค้ามาเช่ ใจกลางทองหล่อ เพื่อเป็นศูนย์บริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพที่โดดเด่น ด้วยการแพทย์แผนบูรณาการศาสตร์ ไคโรแพรคติก ผสานวิธีธรรมชาติบำบัด พร้อมเครื่องมือที่ทันสมัยครบครัน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้รักสุขภาพทุกเจเนอเรชัน
ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เปิดร้านค่ะ ก็ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ค่ะจำง่าย เอ่อ Evergrow Wellness นะคะ Evergrow Wellness Clinic และสถาบันเพิ่มความสูง Doctor Tallsters เราเปิดให้บริการที่สาขามาเช่ เป็นการแพทย์บูรณาการที่ดูแลในเรื่องของกระดูกและข้อ ถ้าเกิดเรามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ กล้ามเนื้อกระดูกข้อระบบประสาท ที่นี่ให้บริการมีทั้งทีมแพทย์ที่เป็นคุณหมอออร์โธปิดิกนะคะ ทีมแพทย์ไคโรแพรคติก กายภาพบำบัดนะคะ เป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อ ไม่ว่าจะเป็นการบริการจัดปรับกระดูก การบริการในการฉีดเข่า ดูแลเข่า หรือว่าสเต็มเซลล์เกี่ยวกับเรื่องกระดูกและกล้ามเนื้อ ที่ที่ Evergrow Wellness Clinic ให้การดูแลให้การดูแลอย่างดีเลยค่ะ ส่วนที่ Doctor Tallsters ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับน้องๆ ที่ต้องการเพิ่มความสูงด้วยวิธีนวัตกรรมธรรมชาตินะคะ เราผสมผสานทางด้านการแพทย์ วิทยาศาสตร์ และให้ผลลัพธ์ที่สามารถที่จะจับต้องได้ เปิดทำการมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ในในส่วนของธุรกิจก็เป็นเทรนด์ของการเจริญเติบโตที่ให้การตอบรับได้ดีอย่างยิ่งยวดค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของทาง Evergrow Wellness นะคะ เราก็อยากจะเชิญเชิญพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะมาถ้าเกิดว่ามีอาการปวดตึง หรือว่ากระดูกทับเส้นประสาท หรือว่ามีอาการปวดอะไรก็มาที่ Evergrow Wellness ได้ เราค่อนข้างตั้งใจในการทำคลินิกเพื่อตอบโจทย์ในทุกๆอาการปวดค่ะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะมาเพิ่มความสูงก็อย่าลืม Doctor Tallsters นะคะ
น้องๆในวัย
น้องๆ ในวัยตั้งแต่อายุ แปด ขวบจนถึง ยี่สิบห้า ปีได้เลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะคะกับเอ่อคุณหมอหญิงแล้วก็พี่ซาร่านะคะ ก็ขอให้กิจการนี้รุ่งเรือง แล้วก็อ่าเจริญยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีลูกค้าแน่นๆค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะก็จะเป็นหนึ่งในขอฝากตัวด้วยนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
ลูกค้าของ Evergrow Wellness Clinic แล้วก็ Doctor Tallsters ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับผมก็ <coughs> จริงๆส่วนตัวเนี่ยผมเป็น เรียกว่าเป็นลูกค้าของ Doctor Tallsters นะครับผมแล้วก็ Evergrow Wellness เนี่ยคือมาเป็นรุ่นแรก ๆ เลยนะครับผมก็
รุ่นแรก ๆ เลยค่ะ
อยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเราดูแลด้วยหัวใจจริง ๆ นะครับแล้วก็ บอกได้เลยว่ามาที่นี่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆ หรือว่าจะเป็นพี่ๆท่านไหนนะครับถ้าเกิดมีอาการปวดหรือว่ามีความต้องการที่อยากจะสูงขึ้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามาที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
อ่า ของผมนะครับผมก็ขอสั้นๆคมๆนะครับยิ่งเราสูงโอกาสที่เราจะสูงตามครับ
เดี๋ยวทำเป็นคำคมหน้าร้านเลย
ครับ ก็ของผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆส่วนสูงเราก็ไม่ได้หยุดแค่นี้หรอกครับ ถ้าใจเราไม่หยุด
เออคมบาดใจ
เอ
ส่วนสูงสง่าบุคลิกภาพครับ
อืม
ยอด ตัว Evergrow Wellness นะคะ แล้วก็ Doctor Tallsters เนี่ยมีอยู่ สอง สาขา สาขาที่มาเช่ทองหล่ออยู่ที่ชั้น สาม ตึก A นะคะ ส่วนสาขาที่ สอง เนี่ยอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์อยู่ชั้น สอง ค่ะ ข้างๆโฮมโปร สามารถติดตามเราได้จาก Facebook ไอ จี Evergrow Wellness หรือ Doctor Tallsters ได้นะคะ